สวัสดีครับผมผมกบนาครับ มื้อนี้ครับผมได้คุยกับพ่อเซียนครับ พ่อเซียนครับล่าสุดแกถูกทั้งหนึ่งสี่ล่างและก็เก้าศูนย์บนครับ ถามว่าได้เยอะบ่ แกบอกเลยครับว่าแกเคยซื้อตัวละ ห้าพัน คูณ ห้าพัน นะครับซื้อตัวละครึ่งหมื่น แต่ว่างวดนี้ครับพ่อเซียนแกบอกว่าแกซื้อเลขสามตัว เยอะมาก แต่ตัวที่ตัดเล่นครับ แกต้องบอกว่าแกก็ซื้อไม่เยอะครับเพราะว่าแกก็เน้นเลขสามตัวซะส่วนใหญ่ แต่แกก็ยังได้ทั้งหนึ่งสี่ล่างและก็เก้าศูนย์บน ถามว่าได้เยอะไหม ตอบตรงๆครับว่าพ่อเซียนได้ไม่เยอะครับเพราะว่าแกก็ลงทุนเลขสามตัวเป็นหลักเหมือนกัน เลขสองตัวแกก็ แผ่วๆเบาๆคล้ายๆว่าซื้อแบบพอหลุนครับ ได้แค่ไม่เท่าไหร่ครับ ได้ประมาณนึงครับ งวดนี้ครับพ่อเซียนแกบอกว่า ในความฝันเนี่ยคือมันแปลกมาก เดี๋ยวนะครับเด้อเหมือนกับอย่างสักอย่าง มันก็เหมือนกับว่า อืม เพราะว่า บอกสิบอกเรื่องจังซี่มันก็รู้สึกว่าแปลกๆครับผมคิดลุก <coughs> คือ คือประมาณว่า ในความฝันนี่คืองวดนี่คือพ่อเซียนแกบอกว่าแปลกมาก มึงบ้าเลขมึงซื้อเอาเลยประจัน บ่แม่นว่าเราบอกทั้งว่าตอนแรกว่ามึงบ้าเลขมึงซื้อเอาเลย คนบ้าเลข ซื้อเอาเลยสินะ แล้วก็บอกว่าว่าไผน้อว่าไผน้อในความฝันนะ สุดท้ายครับ พระรูปนั้นครับบอกพ่อเซียนครับบอกว่า มึงบ้าเลขมึงซื้อเอาเลย พระรูปนั้นจักมาจากไสครับแล้วมาบอกกับพ่อเซียนแบบนี้ครับในความฝัน เรื่องเล่าความฝันครับ ตัวเลขนี่คือมีมีแค่สองหางครับปกติคือพ่อเซียนเราจะให้เลขมาหลายหางด้วยซ้ำแต่งวดนี้คือในความฝันเราเราบอกว่าพระเนี่ยคือ มาบอกเลขเสร็จปั๊บแล้วก็เดินหายไปครับลักษณะเหมือนกับพระธุดงค์ ในความฝันครับพ่อเซียนบอกว่าพ่อเซียนคือนั่งอยู่ในศาลปู่ตาของหมู่บ้านของตัวเองนะครับอยู่ในทุ่งนาเนาะ ปกตินี่คือศาลปู่ตาจะอยู่ในอยู่ในในป่าอยู่ในแถวทุ่งนาอยู่แถวข้างลำห้วย อยู่ในสถานที่สถานที่สำคัญนะครับแกบอกว่าแกน่ะอยู่ในศาลปู่ตา กับหลายคนเลยครับ แล้วจู่ๆครับมีพระรูปหนึ่งครับเดินมา น่าน่าจะเป็นพระธุดงค์ครับน่าจะเป็นพระธุดงค์เลยล่ะเราว่า มีอายุเล็กน้อยว่าซั่นมีอายุประมาณนึงแหละ อายุถ้าพูดถึงก็ เจ็ดสิบ แปดสิบละแล้วก็ว่าเล็กน้อยแบบไหนเนาะคือหมายถึงว่า พระธุดงค์นะครับคือเป็นพระธุดงค์ร่างเล็กๆแต่อายุเนี่ยคือ น่าจะมีอายุแล้วครับ ตอนแรกเราคือว่าเป็นพระทั่วๆไปใช่ไหมเพราะว่าตัวเราเล็กๆกว่าสันมันพ่อยังไม่ไกลครับเป็นพระแก่ๆเราก็เลยว่าพระธุดงค์เล็กๆกว่าสันที่ไหนได้คือรูปเล็กแต่อายุเยอะ ช่วงที่ว่าพระเดินมาครับ พ่อเซียนนั่งอยู่ในศาลปู่ตาคนเดียวครับแต่รอบข้างผู้คนหลายแห่งบัดพ่อย่างเข้ามาแล้วปั๊บมาแนมหน้าพ่อเซียนแล้วก็มาบอกว่ามึงเป็นคนบ้าเลขมึงซื้อเอาเลยเด้อพ่อเซียนก็ตกใจเนาะแนมซ้ายแนมขวาครับบอกกับผู้ใดเนาะมาบอกกูมึงว่าซั่นพ่อเซียนเราเป็นคนที่ว่าบ่ค่อยบ่ค่อยแบบบ่ค่อยบอกกูมึงกับไผสินะครับแต่จู่ๆครับพระแก่ๆครับเดินมาแล้วก็บอกว่ามึงอะบ้าเลขอะมึงซื้อเอาเลยว่าซั่นคนบ้าเลขซื้อเอาเลยพ่อเซียนก็เลยว่างงเนาะจู่ๆก็มาว่าข่อยบ้าเลขว่าซั่นแล้วพระรูปนั้นครับก็บอกพ่อเซียนว่ามึงบ้าเลขน่ะมึงซื้อเอาเลยแล้วพระก็บอกว่าแปดห้าศูนย์ครับได้ยินเต็มๆเลยและก็สำคัญคือพระไม่ได้พูดเบาๆนะครับพระบอกตบแห้งไหนช่วงที่บอกว่ามึงบ้าเลขนะมึงซื้อเลยเนี่ยพระก็พูดดังมากเลยนะแต่เหมือนกับว่าไม่มีใครได้ยินครับเหมือนกับไม่มีใครได้ยินแต่เหมือนกับว่ามีแค่พ่อเซียนเท่านั้นที่เห็นพระเหมือนกับพ่อเซียนเท่านั้นที่ได้ยินตัวเลขคือแปดห้าศูนย์และก็อีกตัวหนึ่งครับเราบอกก็คือแปดหกหนึ่ง แปดหกหนึ่งนี่คือตัวเลขที่พ่อเซียนได้ยินมันบอกแล้วครับแล้วก็ย่างห้วยห้วยย่างไปเลยแต่พ่อเซียนจำได้แม่นคือในความฝันคือเมื่อบอกว่าจู้ๆน่ะย่างมาแล้วก็มาบอกเพิ่นว่ามึงบ้าเลขมึงซื้อเอาเลยว่าจันจู่ๆก็มาว่าเพิ่นแบบนี้ครับจริงๆแล้วพ่อเซียนบ้าเลขไหมบ้านะครับเราก็เคยสืบตัวแล้วเป็นหมื่นก็มีก็แสดงว่าเราบ้าเลยครับพอแล้วก็เราก็ยังเราก็ยังบอกไปเลยครับแสดงว่าบ้าจริงๆก็เลยบอกว่าโอ้ย้อนข่อยบ้าหรือบ่พระเขาฝันข่อยมาบอกว่าข่อยบ้าเลขให้ข่อยซื้อเลยปกติเนี่ยข่อยก็ซื้ออยู่แล้วครับตัวละครึ่งหมื่นก็ซื้อตัวละหมื่นก็ซื้อเพราะว่าเราก็เคยถือเลขเนาะพ่อเซียนเคยถูกเลขเนี่ยล้านกว่าบาทครับล้านกว่าบาทเนี่ยหลายรอบพร้อมครับและก็ที่สำคัญครับแกมักจะถูกเลขสามตัวบนและการงวดเมื่อกี้แกก็ถูกทั้งเก้าศูนย์บนและก็หนึ่งสี่ล่างทั้งบนทั้งล่างเลยงวดนี้พระมาบอกเลขสองหางแปดห้าศูนย์กับแปดหกหนึ่งลองมีนะครับอาจจะมาเลขไหนก็ได้เนาะแปดหกหนึ่งเนี่ยอาจจะเป็นแปดเก้าหนึ่งแปดหกเจ็ดก็ได้นะครับเนาะแต่ไม่รู้ว่าเป็นเลขตัวไหนบ้างพ่อเซียนกลับไหมแล้วก็กลับครับซื้อไว้เล็กๆน้อยๆครับกลับไม่เยอะแต่ว่าเลขไรจังที่ว่าเราเห็นจาๆเนี่ยคือแกจะซื้อเยอะมากอย่างหน่อยครับ ห้าพัน เนี่ยคือผมว่าครับไม่อยู่ไม่อยู่ไม่อยู่แน่ๆแล้วครับแต่ว่าเราก็งงเขางงความฝันแห่งไหนคนน่ะอยู่แต่บอกหลายคนแต่เหมือนกับว่าไม่มีใครเห็นและกับพระรูปนั้นก็คือพูดต่างบักด้างหนึ่งว่ามึงบ้าเลขมึงเสือเลยแต่ไม่มีใครได้ยินและก็ช่วงที่ว่าเราบอกเลขครับเราก็ตะโกนบอกเลขยังดังเลยเลยไม่มีใครสนใจเลยมีแค่พ่อเซียนครับได้ยินแล้วก็มีแค่พ่อเซียนครับที่ได้เห็นในความฝัน แค่นี้ครับ ลองครับลองพิจารณาเบิ่งงวดวันที่หนึ่งธันวาคมหกหกเพราะว่าตัวเลขนี้ครับเราเข้ามาหลายงวดเนาะเราเข้ามาหลายงวดและก็งวดนี้อาจจะไม่แน่ครับอาจจะมาอีกก็ได้ครับแต่อย่าลืมไปตัดเล่นสองตัวนะครับเพราะว่างวดเมื่อกี้แกก็ตัดเล่นครับมันก็มาสองตัว งวดนี้ครับ เราบอกว่าก็ยังเน้นเลขสามตัวเหมือนเดิมครับ แต่เลขสองตัวนี้คือแกก็ไปตัดเล่นครับแต่ว่าอาจจะไม่ได้ซื้อ เยอะเหมือนกับเลขสามตัวใช่ไหมครับ อย่างเช่นว่าขนาดแกบ่ซื้อเยอะนะครับเนาะตัวละร้อยสองร้อยครับก็ถือว่าเยอะได้คนมีตังค์นะครับแต่แต่คนไม่มีตังค์ครับตัวละสิบยี่สิบนี่ก็ถือว่า เยอะเหมือนกันเอาเป็นว่าครับจะซื้อน้อยซื้อเยอะก็อยากให้ให้ทุกคนได้ถูกให้ทุกคนได้มีโชคครับ แต่ก็อยากให้ทุกคนได้ถูกเลขสามตัวแบบจังๆนะครับเนาะพอเฮาจะได้จับเงินแบบก้อนใหญ่ๆ เอาเป็นว่าให้ทุกคนไปซื้อลอตเตอรี่ครับเพื่อโชคมานครับอาจจะมาหอดคิวเท่าอะไรกันได้ว่าโอ้ย ไม่ใช่นั่นพอนั่นแม่นี่หอดรางวัลที่หนึ่งแล้วนะครับเนาะอาจจะมาแบบโชคแบบนี้ก็ได้ ทุกสิ่งทุกอย่างครับความฝันของพ่อเซียนเป็นเพียงแค่ความฝันนะครับเป็นเพียงแค่แนวทาง ก็ลองครับลองจดไว้เพื่อเปรียบเทียบ นะครับเนาะโปรดใช้วิจารณญาณครับในการรับชมผมก็เอาตัวเลขเอาความฝันมาให้ทุกคนได้พิจารณา นะครับ จดไว้ครับ เพื่อตัวเลขนี้อาจจะตรงกันกับ เจ้าอื่นๆ ตรงกันกับของคนอื่นๆครับเผื่อตัวเลขนี้เราอาจจะไม่ชอบก็ได้แต่ว่าบังเอิญว่ามันตรงกับของคนดัง เราก็ลองพิจารณาเป็นพิเศษก็ได้ ทุกสิ่งทุกอย่างครับขึ้นอยู่กับโชค เหมือนกับพ่อเซียนครับเราก็เน้นเลขสามตัวแต่แกก็ไปตัดเล่นครับก็ถูกทั้งบนทั้งล่างงวดนี้ขอให้ทุกคนได้ถูกเลขสามตัวแล้วก็ถูกทั้งบนทั้งล่าง และก็อย่าลืมไปตัดเล่นนะครับเดี๋ยวกสิว่าบ่เห็นเลขอีกแหละขอบคุณหลายสวัสดีครับ